BMW X3 xDrive 20d M Sport ที่แตะถนนมาเพียง 76,000 กิโลเมตรเท่านั้น ปี 2019 และไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่ายังมีรถราคาไม่ถึง 2 ล้าน ที่ได้ BSI และ warranty ยาวๆถึง 2025 MOTOR MALL เสนอขายเพียง 1.89 ล้านบาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Benz Motor Mall ที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับพีพีนะครับ ที่ปรึกษาการขาย Benz Motor Mall นะครับ และพบกันในไลฟ์แบบนี้นะครับ พา New Arrival คันใหม่มาเสิร์ฟกันแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ กับ BMW X3 xDrive 20d M Sport คันนี้ไฮไลท์ของเขาก็คือราคาไม่ถึง 2 ล้านเลยนะครับทุกคน แต่ถนนมาเพียง 76,000 กิโลเมตรเท่านั้นที่สำคัญนะ BSI Warranty ยาวๆถึง 2025 เลยนะครับ โอเค มันเริ่มกันที่ด้านหน้าของเขาก็เลยกับด้านหน้าที่เป็นกระจังหน้าแบบ 2 อันแบบนี้นะครับ ที่สามารถเปิดปิดได้แบบอัตโนมัตินะครับ เพื่อรับลมแบบกระจายความร้อนข้างในตัวเครื่องนะ แล้วก็ไฟหน้าของเขา BMW LED สวยมากๆเลยเป็นเอกลักษณ์ของ BM เลยนะครับ ชุดแต่ง M ของ BMW ก็สวยมากๆเลย มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะรอบคันนะ แล้วก็ เป็นยางขอบ 19 นะครับ ลาย double spoke นะ ล้อให้มาใหญ่มากๆเลย เต็มซุ้มสุดๆเลย แล้วก็ด้านข้างนะครับจะมีแบช M Sport นะครับ แล้วก็มีครีบตรงนี้เพื่อรับลมนะ ด้านข้างนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED นะ สวยมากๆเลย แล้วก็ขอบกระจกนะครับ ด้วยความที่เป็น M Sport เขาก็จะให้เป็นสีดำเงามาแบบนี้เลยนะ ด้านบนมีเสาอากาศแบบ shark fin ด้วยนะครับ สวยมากๆเลย แล้วก็มาต่อกันที่ด้านท้ายของเขานะครับ ที่ไฟเป็นเอกลักษณ์แบบ 2 เส้นแบบนี้นะครับ สวยมากๆ Badge X3 นะครับ แล้วก็ Badge X Drive 20D M Sport นะ X Drive คืออะไร X Drive ก็คือการขับเคลื่อน ของรถยนต์ที่เป็นแบบ 4 ล้อนั่นเองนะครับทำงานแบบอัตโนมัติ แล้วก็ต่อกันที่ฝาท้ายไฟฟ้าอัตโนมัติเลย เปิดได้smooth มาก ๆ เลยนะครับทุกคน แล้วก็นี่เลยมีcompartment กั้นตรงกลางตรงนี้ สามารถดึงได้นะครับ นี่ก็ปิดแผ่นบังสัมภาระได้เลย ไม่ต้องกลัวใครจะมาเห็นนะ แล้วก็ปิดฝาท้ายด้านบนด้วยความสวยงาม สวยมากๆ แล้วก็ปลายท่อไอเสียนะครับ ออกคู่นะทุกคนเพิ่มความเป็นสปอร์ตมากๆเลย คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2.0 ลิตรนะ โคตรแรงเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวพี่จะสตาร์ทให้เห็นถึงภายในแล้วก็เลขไมล์อันน้อยนิดของเขาที่แบบน้อยมากๆเลยนะทุกคน นี่เลย อันนี้คือ service นะครับ ก็คือใกล้ถึงเวลา service แล้วนะครับ ก็ถ้าถึง due เราก็จะพาไป service ให้ ถ้าเปิดประตูอยู่เขาก็จะไม่ขึ้นตัวเลขเนาะ โอเค ต่อกันเลย คือคันนี้มาเพียง 76,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับทุกคน ภายในใหม่กริบเลย แล้วก็ไม่มีเบาะย่นหรือว่ามีรอยอะไรต่างๆ ภายในเลยนะครับ พวงมาลัยมาแบบ 3 ก้าน M Sport นะครับ มีแบช M Sport ตรงนี้ด้วย แล้วก็การใช้งานหน้าจอมัลติมีเดียของเขาก็ใช้งานง่ายมากๆเลย แล้วก็ใช้งานง่ายกดเมนูดูMy Vehicle นะครับ ก็คันนี้ notification ขึ้นอะไรบ้าง แจ้งเตือนอะไรบ้าง ประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยคันนี้นะครับ ด้วยความที่เป็นดีเซล 1 ถังถึงเชียงใหม่ได้เลยง่าย ๆ นี่นะครับ Drive Profile Vehicle Status นะ ทุกอย่างถ้าขึ้นเป็นสีเขียวก็คือโอเคทั้งหมดเลย เดี๋ยวเลื่อนให้ดู Engine Oil ระดับน้ำมันเครื่องต่างๆนะครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องโอเคหมดเลย ใช้งานง่ายคันนี้นะ แล้วก็แอร์เป็นแบบ 2 โซนแยกซ้ายขวานะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้นะครับพี่ตากล้องก็จะมีเป็นโหมดการขับขี่นะครับ Sport Comfort แล้วก็ Eco นะครับ นี่สามารถใช้งานได้ง่าย แล้วก็เป็นเกียร์ไฟฟ้าด้วยนะ พอเข้าเกียร์ R ปุ๊บเขาก็จะมีกล้องนะครับ และเส้นกะระยะด้านบนให้เราดูด้วยนะ นี่เลย เซ็นเซอร์รอบคันนะครับคันนี้ ก็คือเบาะนั่งสบายมากปรับได้ประมาณ8ทิศทางนะครับ มีหน้าจอ Head Up Display อยู่ตรงกลางด้วยนะ แล้วก็ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ ใช้งานง่ายมาก ๆ เลย แล้วก็มีไฟ Ambient Light ด้วยนะครับ Badge X ตรงนี้สวยมาก ๆ เลย สีแบบ brush อลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีไฟ Ambient Light ที่เป็นไล่สีแบบเข้มไปอ่อนแบบนี้นะครับ เบาะ Memory ได้ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวไปต่อกันที่ด้านหลังกันเลยดีกว่านะ จะให้เห็นถึงความแบบ ความเป็น X3 ที่ภายในแบบกว้างขวางมาก ๆ เลย เดี๋ยวพี่ต้องไปนั่งอีกฝั่งหนึ่งปึ๊บ นี่เลย ข้างหลังนั่งได้สบายมาก มีหลังคา panoramic glass roof ด้วย ที่เป็นแบบทั้งบานที่เห็นทั้งคันอย่างนี้เลยนะทุกคน headroom legroom เหลือๆเลย แล้วก็ด้านหลังมีแอร์ด้วยนะครับ ก็สามารถเปิดปิดได้เหมือนกันนี่เลย ปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะเขาก็เท่ากับว่ารถคันนี้ปรับอุณหภูมิได้ 3 โซนเลย แล้วก็ม่านด้านข้างนะครับ ตรงนี้เปิดปิดได้เป็นแบบ manual นะครับ ก็ถ้าร้อนก็ปิดได้ แล้วก็ปิดอย่างนี้ ใช้งานง่ายมากๆเลย เดี๋ยวไปสรุปกันที่หน้ารถกันนะครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับกับ BMW X3 คันนี้ xDrive 20D M Sport นะครับ คันนี้แตะถนนมาเพียง 76,000 กิโลเมตรเท่านั้น BSI และ warranty ยาวๆถึง 2025 เลยนะครับ แล้วก็สามารถซื้อเพิ่มต่อได้ที่ศูนย์ BM ได้นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ ราคาไม่ถึง 2 ล้าน ขายเพียง 1.89 ล้านบาทเท่านั้น และเครื่องยนต์ของเขานะครับดีเซลตัวท็อปเลยนะครับ คันนี้ 2.0 ลิตรนะครับ 194 แรงม้า แรงบิดที่ 400 นิวตันเมตร ให้กำลังสูงสุดได้แบบว่า 200 กว่าๆเลยนะครับ ถ้าเร่ง แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะครับ ก็ใช้งานได้แบบว่า ขับเคลื่อนไปในที่ที่อยากจะไปได้เลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากน้องคันนี้นะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย พี่พีขอแสดงความยินดีกับเจ้าของใหม่ที่จะได้รับน้องคันนี้ไปด้วยนะครับ คันนี้ 1.89 ล้านบาทเท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์นะครับ 092 924 5641 นะครับ Line @BenzMotorMall นะครับ Facebook YouTube IG นะครับ Benz Motor Mall นะครับ วันนี้พี่พีขอลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ